เอา paper ผมครับ
ไลฟ์อยู่ครับผม
ไลฟ์อยู่อ๋อขอโทษครับผม เชิญท่านผู้เสียหายครับผม ผู้เสียหายหุ้นกู้อ่ะมาด้วยกันหน่อย ว่าความคืบหน้าวันนี้ที่เรามากลตกันมันเอามาเรื่องอะไรกันบ้างครับพี่
ถ้าใครจะเข้าเข้าได้เลยนะ
เชิญพี่มาเป็นตัวแทนคนครับผม เริ่มเลยเนาะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
สามคนนะคะ
ครับผม
ขยับ ขยับได้เฮ้ยไกลไป โอเค พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้ค่ะ กับการตั้งใจมายื่นเอกสารให้กับกลตอันนี้คือยังไงคะ
เนื่องจากว่าอันดับแรกครับเรามาติดตามความคืบหน้าที่เราเคยเรื่องยื่นต่อกลตไปเมื่อปีที่แล้วครับเรื่องการติดตามผลการ Special Audit ตรวจสอบเจ้าหนี้ที่คาดว่าจะเป็นเจ้าหนี้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นเจ้าหนี้จริงหรือไม่นะครับก็เนื่องจากกลตเขาเคยแถลงว่า JK น่ะได้จัดจ้างบริษัทดร.วิรัตมาทำการตรวจสอบบัญชีแต่ภายหลังล่าสุดเนี่ยก็แจ้งว่ามีการยกเลิกกันว่าจ้างกันไปผมก็เลยมาถามกลตว่าความคืบหน้ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานนะครับผมผลตรงนี้ก็ยังไม่ออกมารวมถึง เราก็มาสอบถามกลตถึง ประเด็นเรื่องของ การซื้อขาย ตัวลิขสิทธิ์ Miss Universe บริษัท Miss Universe ครับซึ่งมันเป็นทรัพย์สินอันมีค่าอันเดียวของบริษัทที่เจ้าหนี้อย่างผมหวังว่าเราจะได้มันเอามาทำเงินเพื่อคืนชดใช้เจ้าหนี้ได้บางส่วนแต่ว่าเท่าที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วมีการประกาศว่ามีการขายหุ้นออกไปส่วนหนึ่ง 50% ให้กับกลุ่มต่างชาติไปแต่ว่าจากการที่พวกผมตรวจสอบแล้วก็ตรวจได้เอกสารกันเนี่ย ทำให้พวกผมสงสัยว่าการซื้อขายนั้นน่ะเอกสารที่เปิดเผยต่อ ชี้แจงเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเป็นแค่แบบว่าออกประกาศว่า มีผู้สนใจแต่ยังไม่ทำการซื้อขายยังไม่ตกลงแล้วจนโผล่มา 23 มกราคมก็ประกาศว่า ตกลงมีการซื้อขายกับบริษัทหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตามที่ทุกท่านทราบเป็นของเม็กซิโกเนาะ แต่ในวันที่เอกสารลงการซื้อขายครับ มันลงไปวันที่ 20 ตุลา มันย้อนหลังนะครับก็คือ 20 ตุลา66 แต่ประกาศ23 มกราคม67 แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งข้อสงสัยว่าคือ เนื่องจากบริษัท มีการยื่นเข้าแผนฟื้นฟูครับวันที่ 9 พย.ซึ่งวันที่ในเอกสารการซื้อขายเนี่ยมันเกิดก่อนวันที่เข้าแผนฟื้นฟูไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เราในฐานะเจ้าหนี้เราก็สงสัยว่าการทำธุรกรรมอันนี้มันถูกต้องและโปร่งใสหรือไม่เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าเจ้าหนี้อย่างเราหวังได้แค่ Miss Universe นี่แหละเป็นทรัพย์สินที่จะทำเงินให้กับบริษัท ถ้าเกิดว่าการตรวจสอบตรงนี้ครับ เราทำเองไม่ได้เราก็คือต้องมาพึ่งกลต.รวมถึงวันนี้เราก็ได้มาสอบถามกลต.เพิ่มเติมว่าเราได้ยินข่าวลือมาว่า หุ้นอีก 50% เนี่ยที่ถูกถือโดยบริษัทที่สิงคโปร์ของลูก JKN เนี่ย มีการซื้อขายไปแล้ว เราก็มาสอบถามกลตในฐานะผู้มีอำนาจว่า มันจริงหรือไม่เพราะว่าด้วยตัวเราเองเราไม่มีอำนาจในการไปสอบถามบริษัทโดยตรง เราจึงต้องมาขอความกรุณาจากกลตในการสอบถามผู้บริหาร JKN ในการตามเรื่องนี้ให้เราครับผม
อย่างในกรณีที่ว่าเราจะต้องการให้เขาตรวจสอบอะค่ะเรื่องที่ว่ามีการขายหุ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติมันตรวจสอบแล้วพบว่ามันมีความผิดปกติจริงๆ อย่างนี้ทางเราจะดำเนินการยังไงกันต่อ
มันอย่างนี้ครับภายใต้กระบวนการฟื้นฟูครับเมื่อคุณยื่นฟื้นฟูแล้วมันคือเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เมื่อกระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เกิดขึ้นหมายความว่าการจะทำอะไรก็ตามทรัพย์สินที่เกี่ยวของบริษัทหรือบริษัทลูกครับมันต้องมีการแจ้งต่อศาลขออนุญาตศาล การที่ทำอะไรโดยที่ไม่มีการผ่านกระบวนการตรงนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนการซื้อขายได้โดยการร้องต่อศาล
อืม
แล้วก็สำหรับเจ้าหนี้แล้วมันก็จะเข้าสู่ มันจะเป็นกับเจ้าหนี้มันเหมือนเป็นการซ่อนทรัพย์ หนีเจ้าหนี้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรามาขอความกรุณาให้กลต.ช่วยเราตรวจสอบ
อืม
ครับผม
มีโอกาสที่ว่าที่เขาขายไปสามารถเป็นโมฆะได้
มีความเป็นถ้ากลตถ้าสามารถยืนยันได้ว่าเป็น มีการทำสัญญานั้นอะเป็นการย้อนหลัง มันก็อาจจะมีสิทธิ์ครับผม ทั้งหมดขึ้นกับดุลพินิจของศาลครับ
อืมอย่างล่าสุดที่ได้มีการ ประกาศออกมานะคะว่ามีทางแบบว่าเขาเรียกว่าคุณแอนเนาะไม่ได้มีแบบเป็นผู้ถือหุ้นแล้วมานั่งบริหารแล้วอันนี้ทางเราในฐานะเจ้าหนี้เรายังไงบ้าง
คุณแอนไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วเนื่องจากตามคำสั่งของกลต.ที่ชี้มูลความผิดว่าห้ามเป็นผู้บริหารบริษัทในจดทะเบียนถูกไหมครับแต่คุณแอนเองก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัท JKN อยู่ ถึงแม้ตอนนี้มันอยู่ภายใต้การพิทักษ์ทรัพย์ก็ตามกระบวนการฟื้นฟูก็ตามแต่คุณแอนเองก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่แล้วคุณแอนเองก็เคยเป็นอดีตบอร์ดใน บริษัทลูกที่ถือ MissUniverse อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ แล้วการกระทำการซื้อขายทั้งหมดเนี้ยที่ผมเล่าวันนี้ มันเกิดขึ้นในตอนที่เขาจะเป็นผู้บริหารชุดเก่าอยู่ ครับ
อย่างล่าสุดเนี้ยเรามีโอกาสไหมคะที่แบบว่าดูจากสถานการณ์แล้วเราสามารถเข้าไป มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของ JKN ได้ในณสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ให้ผมสรุปให้ฟังก็คือเมื่อวันที่ 29 ตุลาที่ผ่านมาครับมีการประชุมเจ้าหนี้โดยสำนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับเพื่อ พิจารณาแผนฟื้นฟูที่ทาง JKN เสนอเข้ามาแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ครับไม่ยอมรับแผนของ JKN และ ผมเองในฐานะผู้ยื่นขอแก้แผน ได้รับการตอบสนองแต่เมื่อตอบรับการตอบสนองว่าได้รับการโหวตว่าเห็นด้วย แต่ทางผู้บริหารที่ผู้บริหารแผนที่ทาง JKN เลือกมาครับเขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับการแก้แผนดังนั้น ตาม process ของกระบวนการบังคับคดีของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับก็จะมีให้การให้เลือกผู้ทำแผนใหม่ซึ่งในที่ประชุมมติท่วมท้นมาก 93.5% เลือกบริษัท Grant Thornton ขอใช้ตัวย่อว่า GT เนาะเป็นผู้บริหารแผนคนใหม่ซึ่ง ในขณะนี้ครับ step นี้กพท.ก็จะนำเรียนเสนอศาลเพื่อให้แต่งตั้งหรือให้พิจารณาตามมติของที่ประชุม ซึ่งเราคาดว่าน่าจะทราบผลภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับผม
ครับ
หลังจากที่ศาลเนี่ยจะแต่งตั้งแกรนท์ทอนตันเป็นผู้ทำแผนถูกไหมครับผม ตัวทางตัวแกรนท์ทอนตันนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะแต่งตั้งกรรมการของบริษัท JKN ยกชุดทั้งใหม่ ยกชุดใหม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้างในตามมาแล้วครับผมก็อยากให้แบบทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดว่าตรงส่วนนี้มันจะมีอะไรยังไงแล้วมันจะส่งผลกระทบแน่นอนมันส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินที่ลิขสิทธิ์ที่สำคัญที่สุดของบริษัท JKN ซึ่งก็คือ Miss Universe ด้วยแน่นอน
อืม
ครับ
แล้วอย่างตอนนี้คือใครคือเจ้าของ JKN ตัวจริงอะครับ
ตอนนี้เจ้าของ JKN ตัวจริงต้องบอกว่าเนื่องจากมันอยู่ในกระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เนาะ ฟื้นฟูกิจการผมขอโทษนะครับ
อืม
มันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการดังนั้นเจ้าของที่จะมีอำนาจในการที่แบบจัดการทุกอย่างเนี่ยตอนนี้คือผู้ทำแผนก็คือ Grant Thornton ซึ่งเรานะครับแล้วก็คือกลุ่มเจ้าหนี้ทั้งหมดเป็นผู้เลือก
อืม
นะครับ Grant Thornton เข้ามาทำงานตรงส่วนนี้เพราะฉะนั้น Grant Thornton ก็จะแบบ มีอำนาจในอนาคตเมื่อศาลแต่งตั้งแล้วมีอำนาจในการ คุยแหละว่าต่อไปนโยบายเนี่ยวางนโยบายว่าต่อไปนโยบายของทางบริษัท JKN เนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืมไม่งั้นสอบถามคุณณวัฒน์กับ
ครับ
JKN มีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมครับผม
คุณณวัฒน์ตอนนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยคุณณวัฒน์เป็นVice President ของ MU
อ่าใช่
ถูกไหมฮะและตอนนี้ก็จัดงานMiss Universe อยู่ครั้งที่ 74 อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณณวัฒน์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์
อืม
จากบริษัท JKN ไปครับผมดังนั้นจะบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกันไหมมีความเกี่ยวข้องในฐานะคนที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปนั่นแหละครับผม
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องตัวหุ้นของคุณแอนใช่ไหมครับผม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เท่าที่ทราบเนาะ
เพราะอย่างหลายคน เข้าใจผิดว่าพี่ณวัฒน์อาจจะไปเอาไปซื้อหุ้นคุณแอนยกหุ้นให้อะไรตรงเนี้ยครับผม
อ๋ออันนี้พูดได้เนาะเท่าที่เราทราบตอนนี้ก็คือมันมีการคุยกันไว้เนาะแต่การคุยกันตรงส่วนนี้มันเป็นสัญญากันซึ่งยังไม่ได้แบบ
มีการเปิดเผยออกมา
เปิดเผยออกมาใช่ไหมเป็นทางการ
แสดงว่ายังไม่มี paper ส่งให้ถึงผู้ถือหุ้น JKN ใช่ไหมครับว่าพี่ณวัฒน์ เข้ามาในส่วนนี้
ถูกต้องมันยังไม่ได้มี paper ตรงส่วนนั้นดังนั้นเราก็จะแบบ พูดเฉพาะความเกี่ยวพันที่มันเป็นทางการแล้วเท่านั้นครับ
ครับ
และนี้ใน JKN มีอำนาจในการตัดสินใจกับ MUT ยังไงบ้างครับผมกับ MU ณวันเนี้ย ตามที่เราเป็นผู้ถือหุ้นที่ศึกษามาครับผม
ด้วยข้อมูลล่าสุด JKN เป็นผู้ถือหุ้นประมาณ
ใช่ครับ
58% ของ MU ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีอำนาจเลยแหละว่ามันมีข้อตกลงคุณจะเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงอะไรต่างๆนานาแต่ก็ต้องทำงานประสานงานกับทางพี่ณวัฒน์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าพี่ณวัฒน์เป็นผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์ไป ฉบับปีนี้
58%นี้มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชื่อคนถือไหมครับ
58% หมายถึงตัวบริษัท JKN น่ะเหรอครับไม่มีเพราะตอนนี้อยู่ภายใต้กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
บริษัทการพิทักษ์ทรัพย์
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องคุยกับทางแกรนท์ทอนตันซึ่งเป็นผู้ทำแผน
แล้วก็คุยขออนุญาตศาลด้วย
ใช่แล้วก็ต้องขออนุญาตศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมอยากให้ ตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะว่าเราจะได้เคลียร์ความเข้าใจผิดที่ มีประชาชนหลายๆท่านก็งงแล้วก็สับสนเรื่องนี้นะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงจุดไหนอำนาจมันเป็นของใครอะไรยังไงกันแน่ ตอนนี้กระบวนการที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนนี้นะครับผมทีนี้ศาลเนี่ยจะแต่งตั้งทางแกรนท์ทอนตันอย่างเป็นทางการเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่20ของเดือนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วงนี้ยังลอยอยู่ในอากาศอยู่นะครับผม
และอย่างนี้จะมีการแต่งตั้งคนมาบริหารแทนคุณแอน รวมถึงการแต่งตั้ง
อันนั้นต้องเป็นผู้บริหารแผนแกรนท์ทอร์ตันเมื่อเขาได้รับอำนาจในการบริหารเนี่ยผมเชื่อว่า
ต้องถามแกรนท์ ครับ
แกรนท์ทอร์ตันเขาเป็นบริษัทมืออาชีพนะครับในการดูแลกิจการดูแลบัญชีแต่ว่าความเชี่ยวชาญในการบริหารธุรกิจเฉพาะด้านอย่างเงี้ยเขาคงอาจจะต้องมองหา partner หรือหาใครมาช่วยบริหารอีกทีแต่ว่าพวกผมเองยังไม่มีอำนาจในการจะตอบแทนตรงนั้นได้เพราะผมเป็นแค่เจ้าหนี้รายหนึ่ง
อืม
ครับถึงเวลานั้นจะมีการเลือกคณะกรรมการเจ้าหนี้คณะกรรมการเจ้าหนี้ทำงานคู่กับผู้บริหารแผนเพื่อเขียนแผนฟื้นฟูมาว่าจะ
อืม
ทำยังไงเพื่อให้บริษัทมันกลับมาได้หรือให้มันเกิดดอกผลมีเงินเอามาคืนกับเจ้าหนี้ผู้เสียหาย
ครับ
ทางเรามีส่วนในการช่วยเลือกไหมคะเหมือนในการพิจารณาถ้าเกิดว่าสมมติเขาระบุมาได้แล้วว่าจะเป็นคนเนี้ยที่จะมานั่งบริหารแทนเรา สามารถออก
อันนั้นน่าจะเป็นหน้าที่ของกรรมการเจ้าหนี้ซึ่งกรรมการเจ้าหนี้ถูกเลือกจากบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดนะครับว่าจะแต่งตั้งกรรมการเจ้าหนี้น่าจะมีทั้งหมดได้7ท่าน
รายชื่อแคนดิเดตมีพี่ณวัฒน์ไหมคะ
หมายถึงแคนดิเดตของอะไรครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หมายถึงกรรมการเจ้าหนี้เหรอ
ไม่มี
คุณณวัฒน์ไม่ใช่เป็นเจ้าหนี้
ไม่ใช่เจ้าหนี้ อืม
โอกาสที่พี่ณวัฒน์จะขึ้นมา
เป็นผู้บริหารของ JKN ครับ
เป็นผู้บริหาร JKN
ผมตอบแทนไม่ได้ครับแต่ผมว่าจริงๆอ่ะถ้าถามเจ้าหนี้นะใครก็ได้ที่มีความสามารถมาฟื้นฟูบริษัทได้ผมว่าเจ้าหนี้ไม่ติดอยู่แล้ว
ในมุมมองของ
ใช่
และในมุมของกฎหมายครับพี่ณวัฒน์สามารถที่จะซื้อหุ้น 58% มาเป็นของตัวเองได้ไหมครับถ้าวันนี้ถ้ามันเป็น
ไม่ได้
paper
ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้จนกว่าจะมีศาลจะแต่งตั้งผู้บริหารแผนถ้าศาลแต่งตั้งผู้บริหารแผนแล้วผู้บริหารแผนมีมติอย่างไรในการทำอย่างเงี้ยจะมีอำนาจกระทำการได้
แสดงว่าทางเจ้าหนี้รับทราบว่าคุณแอนเคยพูดคุยกับพี่ณวัฒน์ว่าจะมีการโอนหุ้น 58% ไป
อันนั้นผมไม่เคยรับทราบครับผม
ที่บอกว่ากลุ่มเจ้าหนี้ต้องการคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับการงานอันนี้ถูกต้องไหมคะ
คือในฐานะเราเป็นเจ้าหนี้เนาะเราก็คือคนหนึ่งที่เอาลงทุนเอาเงินไปให้เขาบริษัทยืมแล้วหลอกหวังแค่ดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเข้าไปบริหารธุรกิจอะไรของเขาถูกไหมครับแต่วันนี้เมื่อบริษัทมันเสียหายเนี่ย
อืม
แล้วบริษัทมันต้องการผู้นำต้องการผู้บริหารเนี่ย ตามหลักแล้วผมว่าใครก็ได้ที่มีความสามารถหรือ แม้เป็น partner ต่างชาติอะไรที่มีศักยภาพในการจะบริหารหรือความเชี่ยวชาญในธุรกิจเนี้ยที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าต้องให้ที่ประชุม การจะแต่งตั้งใครสักคนหนึ่งมันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือเพราะแบบเจ้าหนี้จำนวนมาก ก็ต้องการมืออาชีพต้องการคนที่มี background หรือโปรไฟล์ที่ดีพี่ณวัฒน์เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมว่าทุกคนก็ยอมรับว่าแกมีชื่อเสียงเรื่องนางงามแกมีความเชี่ยวชาญความสามารถตรงนี้ ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันครับผม
เพราะว่ามันมีข่าวลือออกมาเมื่อวานว่าพี่ณวัฒน์จะมานั่งบริหาร JKN แทน
ผมไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าอันนั้นอย่างที่เรียนแบบว่าคนที่จะมีอำนาจตัดสินใจได้ก็คือผู้บริหารแผนฟื้นฟู
ซึ่งที่จะเกิดวัน
ซึ่ง ต้องรอศาลแต่งตั้งก่อนเมื่อศาลแต่งตั้งเลือกกรรมการเจ้าหนี้แล้วก็ทำงานร่วมกันแล้วเขาอาจ
ต้องรอศาลแต่งตั้ง
จะหา partner มารวมกันว่าใครสนใจหรือใครจะเข้ามาทำอะไรเสนอว่าทำไงให้บริษัทมันมีผลออกดอกออกผลถูกไหมครับ
อืม
จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ คร่าวๆได้ตั้งระยะเวลาไว้ไหม
ก็คาดว่าภายในเดือนนี้น่าจะรู้ว่าศาลน่าจะมีต้อง คาดว่าภายในเดือนนี้ครับน่าจะรู้ว่า จะเป็น แกรนท์ ธอร์นตันจะได้เป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูอย่างเป็นทางการไหมด้วยการแต่งตั้งของศาลนะครับเมื่อ ถ้าแกรนท์ ธอร์นตันได้เป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูปุ๊บแกรนท์ ธอร์นตันต้องทำแผนฟื้นฟูภายใน45วันแล้วก็หลังก็ลงมติเจ้าหนี้โหวต ครับผม ซึ่งหลังจากนั้นแกรนท์
ครับ
ธอร์นตันก็จะมีอำนาจเต็มในการจัดการว่าเขาจะจัดการอะไรอย่างไรใช่ซึ่งผมคงไปตอบแทนแกรนท์
อืม
ธอร์นตันไม่ได้
ขอย้อนกลับไปตอนนี้คือทางเจ้าหนี้ได้มีการดำเนินกฎหมายกับใครไหมครับกับในกรณีนี้
เราดำเนินการกฎหมายแต่เราผ่าน regulator ก็คือกลต.ส่วนกลต.นั้นจะไปร้องต่อ DSI หรือจะเป็นการกล่าวโทษอะไรอันนี้เป็นอำนาจของกลต.ซึ่งกลต.เขาดำเนินการในทางลับไม่ได้เปิดเผยอยู่แล้วจนกว่ามันจะเป็นข่าวเป็นคดีขึ้นมาครับ
อืม อืมแต่เราไม่ได้ฟ้องตรงคุณแอนใช่ไหมครับการบริหารผิดพลาดอะไรอย่างนี้
อันนั้นเป็น
ตอนนี้ไม่ได้ฟ้อง
ยังไม่ได้ฟ้องครับผม
ยังไม่ได้ฟ้อง
แต่
แต่อ่ะยังไม่ได้ฟ้อง
อนาคต
ไม่แน่
ไม่แน่
ทำไมอะครับผมขอเชิงในความกฎหมายทำไมถึงจะต้อง ฟ้องคุณแอนด้วยครับเพราะว่าเป็นการบริหารผิดพลาดหรือว่ายังไงครับ
คือถ้าเรามีหลักฐาน เนาะย้ำนะเชื่อได้ว่าการเสียหายนั้นมันเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหาย
อ่า
อืม
ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับหรือการกระทำที่ทำให้สัตว์
ครับ
มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอันนี้ผู้บริหารก็ต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว give and take เนาะแต่ทีเนี้ยใครมีอำนาจชี้ขาดว่ามันเสียมันผิดจริงมันไม่ผิดจริงเนี่ย
อืม อืม
ก็กลต.เนี่ยแหละครับเป็นผู้มีอำนาจ
อืม อืม
เราถึงได้มาที่นี่กันเนี่ยวันนี้
ซึ่งทั้งหมดกระบวนการทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังคณะกรรมการชุดใหม่แต่งตั้งเข้ามา
ใช่อันนั้นคือการบริหารแผนเนาะแต่ว่า
อ่า
การชี้มูลว่าใครผิดไม่ผิดอะไรเป็นเรื่องของกลต.ซึ่งไม่เกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการ
ซึ่งจริงๆเจ้าหนี้ต้องเป็นคน แจ้งกลตก่อนและกลตค่อยไปนึ่งป่ะครับถ้าตามกฎหมายแล้วอะครับหรือว่า
ตามกฎหมายกลตทำเองเลยก็ได้ถ้าเขาพบ
อ๋อ ผมพิรุธ
แต่เราก็ชี้เบาะแสได้ใช่ไหมครับ
อ่า อืม
วันนี้เราไม่ชี้เบาะแสนะว่าเราเห็นพิรุธอะไรยังไง
อืม
รบกวนให้ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ
อย่างวันนี้มาพบกลตแล้วมันได้ความคืบหน้ายังไงบ้างหรือได้ความสบายใจ
ครับ
ยังไงบ้างครับ
เนื่องจากผลการหารือนะครับเราคงไม่ขอมาเปิดเผยว่าคุยในที่ลับเนาะแต่ว่าถามว่า
อืม
ความสบายใจไหมก็ เข้าที่คุยกลตมากลตก็รับทราบในสิ่งที่เรามา ร้องเรียนกลตในทางเองก็พอทราบมาบางส่วนแล้วครับก็ได้มีการประสานงานกันว่า หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขอให้ส่งให้กลตกลตเขาจะดำเนินการของเขาเองครับผม
อืม
ในมุมของเจ้าหนี้ตอนนี้มีทั้งหมดกี่รายแล้วยอดความเสียหาย
เจ้าหนี้รวมๆค่าหุ้นกู้อย่างเดียว 3,500 รายเอ้ย 3,500 ล้านบาท
3,500 ล้าน
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ถือหุ้นกู้ครับเป็นผู้สูงอายุ
อ๋อ
บางท่าน 60 70 80 90 เป็นเงิน
เป็นเงินเกษียณอย่างนี้
ใช่
เกษียณเป็นเงินเก็บที่เขาหวังว่าจะได้เงินตรงนี้เอาไปใช้จ่ายในชีวิตของเขาแต่ว่า เขาเป็นแค่คนลงทุนธรรมดาคนหนึ่ง
อืม
กับบริษัทที่
อืม
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็งบการเงินเป็นบวกมาตลอดไม่เคยขาดทุนเลยแม้แต่ช่วงโควิดก็ไม่เคยขาดทุนเลย เขาก็ดูตามเอกสารงบการเงินที่เปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์ ก็มีกลตคนตรวจสอบเขาก็ลงทุนหวังดอกเบี้ยแค่ 6% ใช่ไหมครับหวังว่าเงินดอกเนี่ยจะมาเลี้ยงชีพเขาได้แต่พอเขาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ถามเลยว่าเขาจะได้เงินเขาคืนก่อนตายไหม
อืม
ซึ่งผมอยากให้พี่สื่อครับช่วยพวกผมหน่อยเพราะว่าเคสหุ้นกู้เนี่ยเสียหายเยอะมากตั้งแต่ Stark JKN และจะมีบริษัทอื่นๆอีกมากมายที่จะตามมามูลค่าความเสียหายผมว่าเป็นไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านแต่ทีเนี้ยไม่มีสื่อไหนเลยช่วยพวกผมเลยทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยผมเป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่าไม่ใช่ผมเป็นผู้ถือหุ้นกู้ผมให้เงินเขายืม
อื่นๆอีกเยอะ
อืมอืมอืม
เฉยๆ ผมไม่ได้เป็นลงทุนกับเขาให้เขายืม
อืม
แต่ถึงโดยอาศัยข้อมูลที่เปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์ทุกอย่างเปิดเผยมีคนตรวจสอบหมดแต่ทำไมบริษัททั้งหลายเนี่ยถึงได้มีปัญหาขนาดนี้เกิดขึ้นมาได้แต่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นพวกผมเนี่ย
อืม
อืม
ไม่มีใครช่วยพวกผมเลยพวกผมต้องมาร้องกลตผมต้องไป DSI ด้วยตัวเอง ผมต้องไปหน่วยงานกรมบังคับคดีทุกอย่างไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะผมต้องมานั่ง
อืม
ประชาชนผู้เสียหายรายย่อยเนี่ยต้องมาวิ่งหาหน่วยงานต่างๆไม่มีใครให้ความสำคัญ ครั้นจะไปขอออกสื่อใหญ่ๆก็ไม่มีใครให้สัมภาษณ์ไม่มีใครยอมให้เราออกไปเลย
อืม
จนวันนี้ขอบคุณพี่ๆมาที่ช่วยให้ความสนใจกับเคสนี้ขึ้นมาครับผม
อืม แสดงว่าคือ3,500 ล้าน
3,000 ล้านคือเจ้าหนี้หุ้นกู้อย่างเดียวยังมีเจ้าหนี้หุ้นกู้แปลงสภาพบริษัทกองทุนนอร์ทเฮเว่นอีก
หุ้นกู้อย่างเดียว
อ่า
1,200 ล้านมีซัพพลายเออร์ทั้งหลายที่เขาขายของให้ทางนั้นเขาก็เสียหายไม่ได้รับเงินคืน รวมๆกันแล้วเจ้าหนี้ประมาณ
อืม
5-6 พันล้าน 7,000 ล้านครับ
7,000
7,000 ล้านก็คือที่เป็นที่
เจ้า
JKN เป็นลูกหนี้
เป็น
เป็นลูกหนี้
ลูกหนี้ทั้งหมดครับ
อืมที่ผ่านมาแสดงว่าเราไม่ได้เงินไม่ได้ผลประกอบการหรือเงินปันผลเลย
เราได้รูปแบบของดอกเบี้ยที่จ่ายมาบางส่วนครับแต่ว่า มา
จนถึงปี66
จนถึงปี 66 หลังจากเข้ากระบวนการฟื้นฟูปุ๊บทุกอย่างหยุดหมดดอกเบี้ยไม่จ่ายเงินต้นไม่จ่ายทุกอย่างไม่จ่ายหมดเลย
อืม
แล้วก็ มันก็สร้างปัญหาให้กับพวกผมเนาะและถามผู้รายย่อยทุกคนก็ต้องไปกรมบังคับคดีไปเสียเงิน200
ใช่
บาทไปทำเรื่องลงทะเบียนว่าจะขอ ยื่น รับชำระหนี้มาเลือกแผนฟื้นฟูก็ต้องไปลงทะเบียนไปโหวตออนไลน์ซึ่งกระบวนการทั้งหลายครับท่านที่ดูกับผู้สูงอายุ60
อืม
70อ่ะเขาต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบางท่านถึงขั้นสิ้นหวังบอกว่า เขาไม่คาดหวังจะได้เงินคืนเขายอมทิ้งทุกอย่างหมดแล้ว
อืม
เนี่ยขออนุญาตถามนิดนึงค่ะอย่างกรณีเมื่อวานนะคะที่มันได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในกอง Miss Universe เกี่ยวกับเว็บพนันอันเนี้ยทางตัวเราเองในฐานะเจ้าหนี้เราแอบหวั่นใจหรือว่ากังวล
ครับ
ที่มันจะมีผลกระทบมาถึงภาพลักษณ์ของตัว JKN
ครับขอบคุณที่ให้ถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าอันนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราคุยกับกลตเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Miss Universe คือสมบัติอันเดียวที่จะเอาเงินมาใช้คืนเราได้ใช่ไหมครับ การที่มีข่าวนี้ออกไปอย่างเงี้ยหรือมันจะทำให้ทรัพย์สินเนี้ยมันเสื่อมค่าหรือมันด้อยค่าลงซึ่ง คนที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุด คือผู้บริหาร JKN และถามว่าใครมีอำนาจในการเรียกสอบถามกลต.รวมถึงผมฝากเลยครับเนื่องจากจะมีการประกวด Miss Universe ในประเทศไทยผมคาดว่าน่าจะมีผู้บริหารทางฝั่ง MUO ทั้งคุณแอนจักรพงษ์ทั้งคุณราอูหรือใครก็ตามที่เป็นผู้
โลชาคันตูอืม
บริหารเนี่ย
อืม
อาจจะบินเข้ามาในอาจจะมาร่วมงานในไทยรบกวนพี่ๆนักข่าวช่วยถามคำถามนี้กับเขาด้วย ว่า ทำไมถึงทำเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ ครับ
เพราะมันเหมือนบางคนมองว่าจริงๆแล้วการโฆษณาของเว็บพนันในต่างประเทศอะจริงๆมันไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วก็บวกกับว่าน่าจะเป็นผู้สนับสนุนอยู่แล้วในปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราอยู่ที่ไหนอะครับเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมครับกฎหมายต้องใช้กฎหมายไทยถูกไหมครับงานประกวดอยู่ที่ไทยสถานที่อยู่ที่ไทยการกระทำผิดทั้งหมดเกิดที่ไหนครับก็เกิดที่ประเทศไทย มันก็ต้อง under กฎหมายประเทศเรา ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วสมมติถ้าคุณราอูลเขาบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใน
เพราะฉะนั้น
ส่วนของ JKN ที่เป็นหนี้เรา
คุณราอูเองก็เป็นเจ้าหนี้ JKN ทาง จำนวนหนึ่งเหมือนกันครับผมเป็นเจ้าหนี้เงินค้ำประกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม ดังนั้นเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆอืม
เขาก็ต้องมีเขา ก็มีเงินเขาอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ในการที่ว่าลิขสิทธิ์มันยังจะอยู่กับคนไทยหรือว่ามันจะเปลี่ยนมือไปเป็นของต่างชาติทั้งหมด อันนี้คือยังไง
อันนี้ขึ้นกับหุ้น 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ถือโดยบริษัทลูกที่อยู่ที่สิงคโปร์ครับผม ถ้า ผมก็แค่แบบภาวนาเนาะว่าข่าวลือที่ผมได้ยินมาอย่าให้มันเป็นจริงเลยเพราะถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย มันคือการเคลื่อนย้ายทรัพย์ ออกไปเนาะโดยอยู่ภายใต้ระหว่างการฟื้นฟูกิจการของศาลเนาะ
ซึ่งทางเจ้าหนี้เองก็จะได้รับผลกระทบด้วย
แน่นอนแล้วซึ่งถ้าเป็นความจริงมันก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายหน่วยงานรัฐไทยก็ต้องทำงานเอาตรงเนี้ยย้อนกลับมาต้อง reverse transaction แล้วกฎหมายฟื้นฟูกิจการนะครับทุกคนทั้งโลกใบนี้ คล้ายๆกัน
อืม
มันไม่มีประเทศไหนหรอกที่มันอนุญาตให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมาเป็นสมบัติของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งตามที่มันควรจะเป็นของ JKN Thailand อีกครั้งหนึ่งตามที่มันควรจะเป็น แต่ด้วยข้อมูลปัจจุบันผมย้ำนะด้วยข้อมูลปัจจุบันและนี่คือจุดยืนของเรานะ 58% ตามสิ่งที่ทาง JKN เนี่ยได้แถลงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังเป็นของคนไทย ถ้ามันหายไปอะไรระหว่างทาง แปลว่ามีคนไม่สุจริต แปลว่ามีคนไม่บอกแปลว่ามีคนยักยอกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะหรือเปล่านี่คือ ต้องขึ้นอยู่กับทางหน่วยงานราชการนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้ว่าแบบจะเป็นลักษณะไหน
แล้วเราจะทราบผลได้ยังไงครับว่ามีการตรวจสอบแล้วเสร็จสิ้นแล้วว่ามีการโอนถ่ายหรือไม่โอนถ่ายเนี่ยครับ ระยะเวลา
รบกวนพี่ๆมาช่วยผมตามกับกลต.หน่อยครับ
ต้องตามฮะต้องตามเขา
ผมว่า ถ้ามีสื่อช่วยครับงานทุกอย่างมันน่าจะเร็วและไหลลื่นขึ้น
อืม อืม แต่ก็บอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วนะอันนี้ย้ำอีกทีว่าไม่ต้องไปกังวลตรงส่วนนั้นมากเพราะว่าด้วยตามกฎหมายแล้วถ้าเกิดขึ้นสัญญานั้นก็เป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ดี
ก็มีสิทธิ์เป็นโมฆะ
มันก็โมฆะอยู่ดี ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลนะครับผม
อืม
อืม
อย่างในกรณีที่ว่าวันที่
ครับ
20 ที่จะมีการแต่งตั้งบริษัทมาฟื้นฟูกิจการ ทางเราเองเรามองยังไงบ้างคะเรามีความคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็นถ้าถามในฐานะเจ้าหนี้รายย่อยคนหนึ่ง
อืม
มันเหมือนเป็นชัยชนะของเจ้าหนี้รายย่อยเนาะ
อืม
ในการทวงคืนความยุติธรรมซึ่งประเด็นนี้เราตั้งแต่เลือก ผู้ทำแผนฟื้นฟูครั้งแรกสุดเลยเนี่ย เราได้โต้แย้งตั้งแต่ในห้องประชุมแล้ววันนั้นแล้วว่าแล้วโต้แย้งในพื้นต่อศาลว่า เสียงที่บางส่วนที่ไปเลือกทางฝั่ง JKN เป็นผู้บริหารแผนนั้นน่ะ เราว่านี่อันเนี้ยมันน่าสงสัย เราได้ ยื่นคำร้องต่อศาลในวันนั้นไปแล้วแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นอยู่ในระหว่างที่ กระบวนการในการจัดการ มันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ มันอาจจะมีหลักฐานไม่เพียงพอณตอนนั้นในการพิสูจน์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าหลักฐานหลายอย่างมันน่าจะ
ครับ
ด้วยเวลาที่มันผ่านมานะ
อืม
มันเลยสะท้อนให้เห็นตอนเลือกผู้ทำเลือกพิจารณาแผนฟื้นฟูครั้งล่าสุด29 ตุลาเนี่ย ดูจากเสียงที่การโหวตแล้วเนี่ย
อืม
ค่อนข้างชัดเจน ว่าหนี้บางส่วนถูกระงับไม่ให้มีการใช้สิทธิ์
อืม
หลังจากนี้หลังจากวันนี้ค่ะเราวางแผนยังไงกันต่อบ้างสำหรับเจ้าหนี้
ครับ
จะไปใน step ไหนขั้นไหนยังไงต่อนะคะ
ก็ในฐานะเจ้าหนี้ครับก็คือเราก็ติดตามกระบวนการฟื้นฟูกิจการนะครับที่ศาลจะแต่งตั้ง ที่จพรจะเรียนต่อศาล ในการแต่งตั้งผู้ทำแผนฟื้นฟูคนใหม่วันที่ 20 พย.นี้ครับผมถ้าเกิดว่าได้รับการอนุมัติจากศาลพวกผมในฐานะเป็นเจ้าหนี้รายหนึ่งที่เป็นตัวแทนรวมกลุ่มกันก็อาจจะ ไปติดตามกับแกรนท์ทอตันในการประสานงานว่า สอบถามในฐานะเป็นเหมือนเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งว่าท่าน มีนโยบายในการดำเนินงานกิจการอย่างไรกับ การบริหารต่างๆรวมถึงอาจจะช่วย ผมเองก็เป็นคนที่ในแผนฟื้นฟูที่ผมเขียนน่ะ ผมก็เป็นคนเขียนเองว่าผมขอนำเสนอแกรนท์ทอตันเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูคนใหม่แทน
อืม
ครับผม
ครับ แล้วก็ ก่อนที่แบบเราจะจากกันนะครับ อยากจะ บอกกับทุกคนว่าหวังว่าแบบถ้าแบบในสถานการณ์วันนี้นะครับผมเราได้พูดคุยกันเนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนเนาะหลายๆคนก็เป็นแฟนของ Miss Universe แล้วก็ติดตามตรงส่วนนี้อยู่ ได้เข้าใจสถานการณ์ตรงส่วนนี้นะครับ ว่าแบบมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจอะไรนะของเรา
JKN Bond Holder ครับผม
ครับผม
ใน Facebook ของกลุ่มเรานะครับ
อือฮึ
อยากฝากเป็นภาษาอังกฤษ
ครับอยากฝากเป็นภาษาอังกฤษไหมได้ครับ แต่ขอสักครู่นะฮะต้องเปิดโพยนะฮะ ฮะ นะครับ สำหรับอ๋อไม่ใช่ นะ English นะครับนะครับก็
English English please.
Hello today นะครับ dear members of the press นะครับผมsorry because กองกลางนะครับ
กล้องกลาง
Dear member of the press, today we are speaking about I want to clear about five or six points that we already talked to SEC, which is a Stock Exchange of Thailand. Number one, we already talked about the outcome of the creditors meeting and appointment of the planner. On last 29th of October, we got resolution that Grant Thornton is now currently a planner, which the court will appoint Grant Thornton to be the planner officially, I think on 20th of November this year. So now Grant Thornton will have full authority to decide what should be going on, what should be done, which will contribute to all stakeholders fullest. Secondly, today we asked SEC to look into potentially illegal backdate share sale transaction of Miss Universe. We need to focus on SEC, whether they will have any more investigation on this. I believe SEC will have more investigation on this. Thirdly, today we discussed with Thai SEC about some misunderstanding, some transaction, and of course, yesterday's incident that there was a advertisement of online casino in Thailand which violate Thai law, right? And this may reflect to our assets values. That's why we talk this, which I talked about this with SEC Thailand.
And lastly, today, we want to make sure that all the creditors here reaffirm that JKN Global Public Company Limited remains legitimate main shareholder of Miss Universe through the ownership of its JKN Legacy Inc. and will pursue all legal measurements to protect its asset and intellectual property rights related to Miss Universe. We, creditors, also intend to take legal action against any person or organization that use Miss Universe name, brand without authorization from JKN Thailand. As you already know, Thailand is the host of 74th Miss Universe competition, right? So we express our great concern and we will monitor closely to the events. If there is any wrongdoing occur in Miss Universe competition this year, we have the rights to inform regulators. Today, Creditors Group hopes that today's disclosure will help public understand the truth of the situation of JKN. And we call upon all relevant authorities to investigate companies' past transactions to ensure that the rehabilitation process that is ongoing is transparent, is fair, and for the maximum benefit of all stakeholders. Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
ครับครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
ครับ
กล้องนี้นะ พี่ส่งเอกสาร เดี๋ยวจะขอ มองกล้องนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวคุยกันครับ ขอบคุณครับ
นะคะ